วันนี้ผมมีแอปดีๆ ที่ทำให้เราสามารถต่อภาพได้ง่ายๆ แถมยังแชร์ได้สบายๆ แจกให้ใช้งานฟรี ไปดูวิธีใช้กันเลยครับ ฝากเพื่อนๆ กดติดตาม กดแชร์ กดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ และอย่าลืมกดปุ่มรูปกระดิ่ง เพื่อให้ YouTube แจ้งเตือนทันทีที่มีคลิปใหม่ๆครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ หนึ่งในคุณสมบัติที่ผู้ใช้ iPhone และ iPad อยากให้มีติดเครื่อง ติด iOS อยู่ในแอปรูปภาพ หรือแอป Photos ไปเลยนั่นคือ ความสามารถในการเอารูปมาเรียงต่อกันนั่นเองครับ เวลาที่เราแคปเจอร์หน้าจอแชท หน้าจอสนทนา หน้าจอ Facebook หรือหน้าจอเนื้อหาข้อความอะไรยาวๆ แล้วก็อยากเอามาต่อกัน หรืออยากเอาภาพหลายๆ ภาพมาต่อกันครับ เช่น ภาพเพื่อนๆที่ถ่ายกันมา แต่ก็ทำไม่ได้ครับ ต้องไปหาแอปเพิ่ม แต่ตอนนี้ปัญหาจะหมดไป เราสามารถเอาภาพมาต่อกันได้แล้วอย่างง่ายสุดๆ แค่แตะเลือกก็ต่อให้ได้เลย เลือกเซฟไฟล์ภาพผลลัพธ์เป็น JPEG หรือ PNG ก็ได้ แถมยังทำได้ฟรี ไปดูวิธีกันเลยครับ เริ่มจากให้เพื่อนๆเปิดแอป App Store แล้วดาวน์โหลดแอปชื่อ Picphin ครับ แอปนี้แจกให้ใช้งานกันฟรีๆ ไม่มีการสมัครรับ ไม่มีค่าใช้จ่ายรายเดือนครับ ถ้าหน้าจอ App Store ของเพื่อนๆ แสดงข้อมูลของแอปเป็นภาษาจีนไม่ต้องตกใจนะครับ สามารถดาวน์โหลดมาใช้งานได้ครับ การแสดงผลจะเป็นภาษาอังกฤษครับ เมื่อดาวน์โหลดและติดตั้งแอปเสร็จแล้ว ให้เปิดแอปขึ้นมาได้เลยครับ หน้าจอของแอปจะเปิดขึ้นมาโดยแสดงภาพจากอัลบั้มม้วนฟิล์มของเราครับ ซึ่งเราสามารถแตะคำสั่งด้านบน เพื่อเลือกอัลบั้มภาพอื่นๆ ที่จะใช้ได้ตามต้องการเลยครับ แต่ก่อนที่เราจะไปต่อภาพกัน เราไปตั้งค่าง่ายๆ แบบด่วนๆกันก่อนครับ ด้วยการแตะไอคอนรูปเฟืองด้านบน ในหน้าจอที่แสดงขึ้นมาในหัวข้อ Output เพื่อนๆสามารถแตะเลือก Prefer Image Format แล้วเลือก Format ของภาพผลลัพธ์ระหว่าง JPEG หรือ PNG ได้ด้วยนะครับ และยังสามารถเปิดสวิตช์ Auto Delete Source Image เพื่อให้ลบภาพต้นฉบับให้กับเรา หลังจากที่ต่อภาพเสร็จได้ด้วยครับ เมื่อตั้งค่าเสร็จแล้วให้แตะ Back ครับ เราจะไปต่อภาพกันแล้วครับ ด้วยการแตะเลือกภาพที่ต้องการ ตัวเลขจะแสดงขึ้นมาเพื่อบอกลำดับของภาพที่เราต้องการเอามาต่อกันครับ การแตะซ้ำบนภาพที่เลือกไปแล้ว จะเป็นการยกเลิกการเลือกนะครับ และทำให้ลำดับของภาพถูกเลื่อนโดยอัตโนมัติด้วยครับ ถ้าต้องการยกเลิกการเลือกทั้งหมดจะเลือกใหม่ ให้แตะ Clear Selection ครับ แล้วทำการเลือกภาพใหม่ตามต้องการ เมื่อเลือกเสร็จแล้วให้แตะ Next แอปจะทำการต่อภาพให้กับเราโดยอัตโนมัติเลยครับ แต่ยังไม่หมดครับ เมื่อเราเลื่อนดูภาพที่นำมาต่อกัน เรายังสามารถแตะคำสั่ง crop แล้วตัดขอบบนหรือล่างของภาพที่ต่อกันได้ด้วยครับ เช่น ในตัวอย่างนี้เมื่อแตะ crop เราก็สามารถแตะบนภาพด้านบนหรือล่าง แล้วลากขึ้นหรือลงเพื่อกำหนดส่วนที่จะตัดออกไปได้ด้วยครับ เมื่อลากเสร็จแล้วให้แตะ Finish ครับ วิธีนี้เหมาะมาก เวลาที่เรา capture หน้าจอแล้วมีส่วนที่ซ้ำกันระหว่างหน้าจอ เราก็สามารถใช้วิธีนี้ตัดออกไปได้นั่นเองครับ เมื่อตัดภาพเสร็จแล้วตรวจสอบภาพผลลัพธ์ที่ต้องการเรียบร้อยแล้ว ให้แตะ Done ครับ เราจะเห็นภาพตัวอย่างผลลัพธ์ที่สามารถซูมและเลื่อนดูภาพได้ครับ เมื่อได้ผลลัพธ์แล้วให้แตะ Save ภาพจะถูกเซฟไปยังแอปรูปภาพโดยอัตโนมัติ ซึ่งเราสามารถกลับไปยังหน้าจอ Home เปิดแอปรูปภาพ แล้วดูภาพผลลัพธ์จากการต่อภาพได้เลยครับ ซึ่งสามารถแชร์ ส่งต่อ เก็บไว้ได้ตามต้องการครับ ง่ายมากๆเลยครับ Picphin แจกให้ใช้งานฟรี นี่เป็นอีกหนึ่งแอปดีๆ ที่ต้องมีคู่เครื่องครับ เพื่อนๆอย่าลืมไปโหลดมาใช้กันนะครับ ใช้แล้วชอบหรือไม่ชอบ อย่าลืมคอมเมนต์มาเล่าให้ฟังกันบ้างนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ